เอาว่าหรอวะ
ชายกล่องกับชายเฟรมครับ กินเนี้ยน่ะนะ
สมุนไพรครับ
เบียร์ครับเบียร์เบียร์
คือ บ่เฝ้าเกี่ยวให้เพิ่นนี่ มันสิบ่คำก่อนบ่
โอ้ยสามสิบนาทีกันแล้ว
มื้อนี้เอาขั้นใดมามื้อนี้
อ่าเว้าหลายเฮ้ย
เอาขยายปากมาบ่มื้อนี้ โอ้เข้าล่มมีน้ำพร้อม เป็นเจอเนาะมื้อนี้ชายกล้องพี่น้องเอ้ยนี่ สิบ่ได้คืนเงินค่าเกี่ยวให้เพิ่นบ่นี่เกี่ยวเข้าแล้ว โอ้เกี่ยวบ่ดีนี่ก็คือ เขาดำเอาไปขายบ่ได้เด้เนี่ยเนาะใช้กล้อง ตายแบบนี้ นี่ครับ กะล่มบ่หลายดอกล่มซ้ำนี่ก็ดำได้เด้นี่คันแม่นเกี่ยวบ่ดีนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งใช้กล้องมันสิเกี่ยวให้เบิ่งมานี่ครับ ไปไปไป มันสิค่ำเด้นี่มันสิบ่แล้ว อืม สองไร่นี่ใช้กล้องมันสิใส่เวลาประมาณห้าชั่วโมงนะครับพี่น้อง อ่าสองไร่นี่โอ้ยมนมาอยู่ปะนี่
ยืมเงินเลย
ทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวครับ
ซื้อเราเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยนี่แล้วเราเล่นได้ไหม
นั่งไปในนี้เลยเลยเลย
อันนี้ก็ล่มครับแต่ตัวนี้บ่มีน้ำปานใด
อะไรอ่ะ
นี่
มันเป็นอย่างนั้นเลยผมเอามาลูก
ชายน้อยรถเกี่ยวครับ
ยับออกนี่ซับไม่นี่
รถ ขยายปากครับเต็มรูปแบบนี่ของอุปสิทธิโชการช่างนี่ เดี๋ยวมื้อนี้
ฮะ เอาเบียร์มากินเฮ้ย
มาเบิ่งครับ เกี่ยวเขาล่มมื้อนี้ สิมีปัญหาหยังบ่
ไปเลย
กะสิ บ่บ่ตัดนะครับเอาให้มันแล้วแล้วอันนี้แล้วตัวนี้ไปเรื่อยจังซี่นะจัง เขาเอิ้นเขาเอิ้น แล้วบางบางมองเขาเอิ้นเอิ้นงานเอิ้นบิ่งเอิ้นแปลงเอิ้นให้อิหยังก็ว่าไปเนาะ
อ๋อครับ
ให้มันแล้ว อัดตัวนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมยังสิ เอ่อ จบคลิปนะครับพี่น้อง อ่าชายกล้อง เริ่มแล้วครับเกี่ยวเขาล่มครับรถขยะปากนะครับนี่ จากโอปสิทธิโชการช่างครับ เอามาเฮ็ดงาน จริงๆเลยนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่ง รับจ้างจริงเอาเงินจริงนะครับ ถ่ายให้เบิ่งแบบ เต็มๆสำหรับการเฮ็ดงานจริงนะครับเอาเฮ็ดมามันก็ต้องเอาไปเฮ็ดงานจริงครับพี่น้องครับ เฮ็ดงานจริงแล้วมันสิเป็นจังได มันสิได้เงินบ่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบเครื่องที่ใช้กล้องใส่น้ำครับ ว่าเกี่ยวเขาล่มนะครับ ใช้กล้องมันสิใส่รอบเครื่องอะไร เดี๋ยวซุ่มให้เบิ่งครับ ลมซ้ำนี่ถือว่าบ่ได้ลมแห้งนะครับสำหรับชายก้องนะครับ ถือว่า แบบธรรมดาเนาะ สำหรับชายก้องนะครับ ถือว่าบ่ลมนะครับ เกี่ยวสบายว่าซั่น ลมมันก็ลมอยู่แต่ว่ามันลมบ่หนามันก็เกี่ยวบ่ยากนะครับ บางหม่องเนี่ยมันสิ ลมแล้วทับกัน เขาเกี่ยวไว้แล้วมันก็สิเกี่ยวได้บ่หมดนะครับ เอ่อเดี๋ยวมื้อนี้นะครับคลิปนี้ก็สิ มาอธิบายนะครับเบิ่งไปนำแล้วก็ฟังชายน้อยอธิบายไปนำเรื่องตะแกรงนะครับพี่น้องที่ <coughs> พี่น้องนะครับ สื่อ ไปใส่งานแล้วนะครับ เอ่อมัน มีท่อนเฟืองท่อนหยังนะครับบนมานำมาสั่น ก็ถือว่า เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเกิดมันบ่หลายเกินไปนะครับพี่น้องครับ บางคนก็สิเข้าใจว่ามันต้อง สะอาดหมดจด บ่มีท่อนเฟืองจักท่อนมันมันก็บ่ได้แม่นถึงขนาดนั้นนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า <coughs> ในระบบตู้นวดนะครับ ของรถเกี่ยวคูโบต้านะครับก็สิ มีตะแกรงอยู่หลายหม่องนะครับพี่น้องครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจเรื่องตะแกรงกันก่อนนะครับ ท่อนเฟืองมันมาจากไสนะครับเราต้องรู้จักซะก่อน ท่อนเฟืองนี่ส่วนใหญ่เนี่ยมันสิมาจากการที่เรา เกี่ยวข้าวล้มนะครับเกี่ยวข้าวล้มเกี่ยวข้าวยืนก็ก็มีได้นะครับถ้าเกิดเราไป ไปตัดต่อเก่ามันนะครับตัดต่อเก่าแล้วมันก็ตัดซ้ำมานะครับตัดซ้ำต่อเก่ามาแล้วก็มันก็สิเป็นท่อนสั้น เอ่อเพราะมันเป็นท่อนสั้นนะครับ บัดเวลามันเขื่อนมาหอดตู้นวดนะครับตู้นวดก็สิมีตะแกรงตู้นวดนะครับที่มันเป็นสี่กีบนั่นแหละครับพี่น้องครับ ตัวนี้มันสิมีหน้าที่คัดแยก เอ่อคัดคัดแยกเศษฟางนะครับกับเม็ดข้าวให้แยกออกจากกันนะครับ เอ่อ เสียงใบมีดใช้กล่องคือดังแห้งเด้อ โอ้ย ข้อก็บ่ตึงก็บ่ตรงโซข้อนะ โอ้ย ใช้กล่อง
โซข้อก็บ่ตึงเนาะ บ่ตึงโซข้อเนาะ
ใช้กล่องบ่ตึงโซข้อเลย สงสัยกี่ข้าง ก่อน อันนี้โสพ่อย่านครับ หอดใส่ละหอดตะแกรงตู้นวดเนาะ เออตะแกรงตู้นวดกะ นี่ เฟื่องนะครับเศษเฟื่องเนี่ยสี สีถือปั้นนะครับถือปั้น เฟื่องสีไหลออกมาข้างข้างนอกนะครับ เอ่อเม็ดเขาสีตกลงไปหาตะแกรงร่อนได้ป่ะเนี่ย บัดเทื่อนี่ถ้าเกิดมันมีท่อนสั่นนะครับพี่น้องมันมีท่อนสั่นแล้วก็มันก็สิสามารถตกลงไปในตะแกรงร่อนได้ นะครับ อพอตกไปในตะแกรงร่อนแล้วนะครับ ตะแกรงร่อนเนี่ยก็สิโยกไปโยกมา โยกมาโยกไป ก็สามารถเฮ็ดให้ท่อนเฟืองที่มันสั่นนะครับลอดเข้าไปในหูตะแกรงนั้นได้ครับพี่น้อง แต่ก็ยังมีสั้น ที่สองของตะแกรงร่อน รับเอาไว้อยู่ บัดเทื่อนี่ก็ถือ โยกไปโยกมาโยกมาโยกไปเรื่อยๆนะครับมาหา ตะแกรงสั้นที่สองนะครับที่ เพิ่นเฮ็ดเอาไว้นะครับก็สิ ถือ โยกออกมาหาสกรูสองนะครับพี่น้อง บัดเทื่อนี่ก็สิมามาถิ่มท่อนเฟืองใส่สกรูสอง สกรูสองก็สิมีหน้าที่เอาขืนมาปั่นใหม่ เออปั่นใหม่แล้วก็ ก็ไปเทใส่อันหมองตูนวดที่เก่าหั่นละ บัดเทื่อนี่ก็สิถือล่มถือหยังพัดออกไปนำบางอันก็ เข้าไปในตะแกรงอีกคือเก่านะครับ บางอันก็ถือพัดลมพัดออกไป ถ้าเกิดตัวใดมันลอดหูของตะแกรงร่อนออกไปได้นะครับก็ ถ้าเกิดบ่ไปฮอดสกรูสองก็สิตกไปใช้ทางอุ้มเลยนะครับพี่น้อง ปัจจุบันนี้เขาสิแก้ปัญหาจังไดนะครับสำหรับพี่น้องที่ เอ่อเจอปัญหาท่อนเฟืองนะครับท่อนเฟืองหลายก็คือ หนึ่งนะครับพี่น้องครับ การเกี่ยวเขาของเฮานี่ก็เฮาก็พยายามอย่าไปเกี่ยวเอาเอ่อต่อเก่านะครับ อย่าไปเกี่ยวซ้ำหลาย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเขาล่มมันเลี่ยงบ่ได้นะครับ มันเลี่ยงบ่ได้ก็ มันก็สิตกไปในท่อไอ้ทั้งทั้งอุ้มคือกันแต่ว่า ก่อน เขาก็ต้องสังเกตนะครับว่ามันมันหลายเกินไปบ่ถ้ามันบ่หลายเกินไปก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดมันหลายกองจุนพูนนะครับจนนาเกียรติเจ้าของนาเขาก็บ่อยาก ให้บ่อยากจ้าง ถ้าแม่นเป็นลักษณะแนวนี้เขาก็ต้องมาเบิ่งตะแกรงของตู้นวดเฮานะครับพี่น้อง ตะแกรงตู้นวดเนี่ยมัน มันขาดมันสอดบ่นะครับอ่าพวก ลวดมันนั่นแหละ มันจอยบ่นะครับเออถ้ามันจอยมันก็มีส่วนให้ ท่อนฟางหลอดลงได้ง่ายคือกันนะครับ มันก็บ่แม่นว่าเฮาใส่ตะแกรงตัวนี้เข้าไปละมันสิจบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่ได้แม่นนะครับเฮาก็ต้องเบิ่งส่วนประกอบอย่างอื่นนำนะครับพี่น้อง สำหรับตะแกรง อืมแล้วก็พวกล่ม อ่าแห้งล่มนะครับมันมัน มันถือเป่าถือพัด ออกไปบ่นะครับ ถ้าเกิดมันตกเข้าไปอยู่ใน ตะแกรงร่อนแล้วพี่น้องครับมันก็ เป็นเรื่องยากเลยนะที่มันสิถือล่มพัดออกได้นะครับ
เอาผมขึ้นไปซื้อไหมครับ
ฮะ
ผมขึ้นไปซื้อไหมครับ
บ่ขึ้นซื้อไปละแจ็คเสียไปไปใส่
เอามาส่งก่อนก็ได้
แม่นใช่ปะ
มันพอแล้วเลยจนเขาปิดร้านปะ
โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน
ตอนนั้นเราเราปิดร้านปะ
จบจบคลิปก่อน ทีมงานอูประสิทธิ์ ถ้าเกิดพี่น้องนะครับสงสัยนะครับก็โทรมาหาชายน้อยได้นะครับอืม อาจสิอธิบายบ่เข้าใจนะครับมันบ่ได้เตรียมมานะครับพี่น้อง
ได้ยังไม่ได้
ก็จังค่อยโทรมาสอบถามได้นะครับ อืม พี่น้องสังเกตว่ารถใหม่ๆนะครับรถที่เขาออกมาใหม่ๆ มันคือบ่มาตึงโซ่ข้อก่อนนะ
กล้องมาก่อน
อย่ามา
กล้องก็จะมาเจาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก กลับมาพี่ เอ้ย มันบ่แนมเลยเอ้ย อวยมาพี่ ตึงตึงโซ่ข้อกัน มัน
แต่โค้ง
ฮะ
เด็กก็หมู่บ้าน
ฮะตำเมียงก็
บันได
ได้มันโค้ง
ลองหมุนไปเลย
เพราะมันตึงอยู่
โอ้แม่นี่
อาจารย์ป้อมลองลองอันนี้ลองหมุนมึงล่ะ
มันใช่
หมุนหมุนตัวนี้ให้ให้ให้มันบันไดอันนี้สิเบิ่งตัวใดมันโค้งพี่เล็กพี่ลำแท้
ที่มุนที่เจ้าดิ
มันจนกระแทกยังถึงขนาดนี้ โอ้ยหมุนขึ้นไหมสุกขึ้น
เรากินข้าวมันไปก่อน
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้คุณเต้น
มันแอนซ้ำนี่มันโอ๊ตนี่นี่นี่ตัวตัวนี้มันมันมีปัญหาแฮงเอาขวานมาทุบ
นี่นี่นี่ บายไปทุบแต่ในออกมาได้แค่นี้กูนี่ทุบไปหรอวะ
แม่นบ่
คือคณะทุบมันเสือมามาจากสาวเซนนี่เขาจะบายไป
ใช้กล่องนี่
อันนี้ทุบแบบนี้โหทุบเกิน
ใบมีดเด้มันกระแทกยังอยู่บ่นี่
อันไปมาเนาะ
มันมันดังในตัวนี้ติในโซฟาบ่
เออมันดังอันนี้เลยนี่
อืม
แต่ก็คือว่าบริษัทก่อนนี้เถอะเนาะมันอยู่ก็
มันโค้งโซ่คอแล้วเขาจะตึงอยู่ว่าบอกก่อนเปิดเบิ่ง
นี่ครับเฮา เฮาเฮาเฮ็ดไปแล้วนะครับ
แกะมาทุบเลย
เฮาได้ชุด เอ่อขยายปากไปแล้วเฮาก็ต้องดูแลมันได้พี่น้องบ่แม่นได้ไปแล้วมันก็สิดีไปเลยมันก็บ่แม่นนะครับนี่
ไปเอาเกี่ยวเลย
เออเฮาก็ต้องดูแลตลอดคือกันเด้อเนาะใช้กล่องเนาะ
บันไดไม้ตรงเขา
พวกใบมีดใบหยังนี่เฮาก็ต้อง เอ่อดูดูแลมันนะครับ
อันนี้ อันนี้มันเพียงพอที่เราทำบ่มีนะ
อย่าให้มัน เอ่อมันติดกับหัวจรวดอย่าให้มันกระแทกกันนะครับ
นี่ โอ้ของเราตัวนี้บ่มี เขาเห็นอยู่เดี๋ยวเมื่อนี้เขาใส่ให้
ไปไปไปสั่นฉัน
ไปไปเงี้ยครับ พอกันมาแล้ว
อืม
ไปซื้อไม้อัดก็ได้
ฉันพอท่านเห็ดก็เกี่ยวไปก่อนครับมันเกี่ยวได้อยู่ มันแม่นบ่ มันแม่นเสียงโสคอบ่เดี๋ยวนี้มันเสียงใบมีดนี่นี่คันซักมันนี่เด้เดี๋ยวนี้นะ ปับๆอยู่นี่
อยู่ข้างในตัวนั่นตัวตัวที่เขาหมุนกับใต้กับเจ้าใต้
เอ่อเอ่อตัวตัวซักๆมันนี่นะ
ที่เขายับของเขา
เออ มันหลวมบ่น็อตหลุดบ่
ดังแง่
มันบ่ได้ดังในโสคอนะเดี๋ยวนี้
แต่ก็ไม่ดังเลยเนี่ย
โอ้ยมันก็บ่ดังปานนี้แหล้ว
เรียกดัง ปักปักปักเรื่อง
กระแทกปานอันนั้นเนาะ มันบ่แม่นแล้ว
ตีแล้วปักปัก
เอ่อตัวตัวนี้เสียงโสคออยู่ตัวนี้นะแต่อันปัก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 อันนี้มันมันบ่แม่นแล้ว
กับพูดในกระรถเฮาเสียงแค่แค่
โอ้ยแนวนี้ก็ยังเอามาอยู่แทนที่สิ เฮ็ดเนาะ
แล้วเบิดแล้วพอ
อืม
ย่ำได้สารับ
เงียบแล้วบัดนี้
นอนหลับอยู่แล้วตอนเช้าก็ยอดน้ำมันโอ้ยแล้วครับแล้วเอ้ยยอดน้ำมัน แล้วก็ ก็ได้ไม่เป็นไร
เสียงคันซัก มันมันแอนมันก็แอนเข้าในมันบ่ได้แอนออกนอกแล้วมันสิไปมันสิไปดังกระทบอันนี้พื้นคอได้จังได เออ
ต้น
มันมันแอนเข้าในแหม
เอ็นเข้าเลยตัวต้นมันออกมาน้อง
โอ้เขายึดน็อตไว้อยู่
แล้วก็ต้นมันออกมาไหนน้อยเดียว
บ่มันมันบ่ได้กระแทก ซ้ำนั่นนะ ต้นมัน
ว่ายน้ำให้เสีย
<laughs> ปานรถห้างโอ้ย
มานั้นได้ของโอ้ ของย่างเขาจะรัก
เดี๋ยวใส่ ใช้กล้องไปเอา บันไดของ ผู้ประสิทธิโชคการช่างมาทดสอบใส่เบิ่ง เดี๋ยวใส่ไปกับชายเฟรมเดี๋ยวเกี่ยวเขานี่แล้วกัน ให้ไปทางอูประสิทธิโชคไปเอาบันได
ครับครับ
มาทดสอบ เป็นที่เป็นบันไดยักษ์เด้ จำทางไปอูได้ปะ เอาบ่ได้ไปโดนแล้ว
จำบ่ได้ครับแล้วต้องโทรถามเจรัตเพิ่น เพราะตั้งแต่เฮ็ดมายังบ่เคยไปอู่เลยรถมันสิซ่อมหยังนะ
มันบ่มีอันซ่อมบ่
แม่นครับ ต้องโทรถามสร้างเบิ่งก่อนครับ
พวกโซ่พวกหยังก็บ่ใครขาดได้ตามดีแต่ว่ามัน
ไปกันไหน หาทางก้อนให้ก้อนกันไหน
เออมันก็ต้องซอย แต่ว่ามันมีจังหวะกระแทกแล้วมันจังโซ่มันมันจังขาดง่ายนั่นนี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยมันมันต้อง โอ้ย
ตีเขานะ
จังซี่ก็เฮาบ่เกี่ยวดอกเว้ย อืม
ไปออกจากนั้นก็จะพูดเลย
มันก็ยังไปได้ของเพิ่นได้นี่โอ้ยบ่ได้ออกจากอู่แล้วนี่ นี่มันก็ มันจงไว้บ่นี่
ไป
นี่เด้ในเงาไม้นี่ เอาเร็วๆปล่อยทำไม
เอาได้ไหม
ปล่อยเลยปล่อยเลยนี่ นี่ใช้กล้องเกี่ยวมาแล้วเอามันบ่มีผู้ใดปล่อยบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขากำลังปล่อยครับ
เออปล่อยมาเลยนี่เดี๋ยว
เพิ่นฮัดปล่อยเขา
ใช้กล้องเกี่ยวออกมาแล้วมันสิเป็นแนวใด เป็นเม็ดอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ย
วิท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 พูดกันเล่านะ
ตอนเฟื่องครับนี่
เขามันคงน้อยเนาะ
อันนี้เป็นตะแกรงตะแกรงนะรุ่นเก่าป่ะ
ครับรุ่นเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งตะแกรงกัน อันนี้เป็น ตะแกรง รุ่นเก่านะครับ ตะแกรงคม อันนี้บนบนเจ็ดหนเนาะล่างห้าจุดห้าตัวนี้รถขยายปากคันนี้
งานนี้รถพ่วงเที่ยว
โอ้แล้วก็ทำมาหากินเนาะ
เออ
แล้วก็มาเอาหญ้าเอายุ่งไปละ ครับกะ
แก่เขาเที่ยว
กะมีท่อนเฟื่องท่อนท่อนหญ้า
เอามันคงน้อยนะมันมันบาง
ฮะ
เอามัน
กับมันกลับเป็นเรื่องธรรมดานะครับมัน มันบ่หลายเกินไปก็ต้องเบิ้งเบิ้งช่วงท้ายๆเด้ อุ้ย มันไปใส่นอกเลย นี่ยังล่ะ
เออ เอาไหม
ผู้ใดล่ะ
โอ้ยคือไข่เข้าพี่เหรอวะ
อ๋อเออเออท้ายเขา
ธรรมดาละเขาล้มเนาะ
กระท้ายเขาเนี่ยละ
เขาล้มเลยครับ
แห้งแห้งแห้งตัวนี้นั้นเฮ้ยกระทับสะลมคือดอกอย่างเงี้ยครับเราต้องใช้มันละลายพวก
มันบ่เต็มอุ้มบ่เด้เนี่ย อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับนี่
โอ้เครื่องหลัก
ใช้กล่องครับ ใช้กล่องเกี่ยว ข้าวล้มครับ
เตาดำ
กะ
บ่มีเขาขี้หินเสียขี้หินกำลังกุ้งแกล้งเนี่ยบ่มีเลยจนบอก
กะมัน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  เอาไปสีกินได้ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับชายก้องเฟื่องเฟื่องกับบ่มีปัญหามันเป่าออกได้อยู่เนาะ
ครับดีกว่ามีขี้หินครับ ที่มีดินนี่ยากเลย
มันมีคนเคยมีขี้หินติ
มันก็มีลายอยู่ครับ
ผู้ใดเกี่ยว
<laughs> ดำพร้อมมันดำมันดำมันก็ไปสีได้ปะ
พูดนะครับ ฟังฟังแต่เสียงปล่อยเข้ามาเขาก็ฮู้แล้วก็มีขี้หิน
เฮ้ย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 
กำลังกองแกงกำลังกองแกงนี่มี
เออ มันมันเป็นแล้วแต่ขั้นนะ นี่นั่นเห็นบ่ครับเพิ่นมักเพิ่นมักซองครับ เวลาเพิ่นก็ลืมแล้วบัดนี้ เออ แต่บัดเที่ยนี่เพิ่นก็สิลืมครับ ลืมปิด <laughs> นี่ยังเหลือตอนโอ้ยมันบ่อยากลงเนาะเฟื่องมันหลายเนาะ บ่อยากลงไปไหนเนาะเฟื่องหลาย
มีกระสอบเหรอ แล้วก็ชอบนี่ละ
บ่ล้นดอกบ่ล้นดอกปล่อยไปเลย ปล่อยไปรถบ่ล้นดอก นี่ครับ เป็นเขาที่ ได้มาจากชายก้องเกี่ยวนะครับ ตะแกรง บนเจ็ดหุนนะครับรางหาจนหาตะแกรงกลมนะครับ กับเปิด ได้เปิดพัดลมอยู่บ่นี่ ได้เปิดพัดลมบ่ บ่บ่เปิดเลย ก็มีเศษเศษเฟื่องครับเล็กๆน้อยๆก็ตาม
มาเฮ้ยพกไว้อย่าให้เขาเห็น
สองสามปีที่แล้วเนี่ยโอ้หลายกว่านี้ครับได้หอบ แยกตั้งหากอีกครับ รถหนึ่งใส่เฟื่องรถหนึ่งใส่เขา
ไอ้ป้อมก็แห้งหมดจะไปนะ
นี่ป่านะว่าแต่บ่มีหินบอกกล้องมาเบิ่งนู่นนี่กล้องนี่
ดูแล้วเป็นบ้า
เป็นบ้านในเจ้ามือก็ได้ <laughs> นี่ครับทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวครับ
เออเป็นบ้าเนี่ย
น้อยไปกับไอ้แห้งหมดเข้านะ
ก็ไปน้ำกันรถแล้ว ไม่ได้เป็นบ้า <laughs> บ่ได้ มันบ่แม่นเป็นบ้าแน่ก็ได้
ขอบามือเดียว
โอ้ลืมเปิดพัดลมวะ
ขึ้นไหนอ่ะ
กินไว้ช่วงเขาโดไหม
ฮะ
แล้วพนักงานยศ
แต่พวกมึงบอกอยากใส่พัดลมมันคือ
บ่บ่ลืม
เห็นบอกกูใส่พัดลมแม่งหัว
คาแม่นใส่พัดลมตัวนั้นบ่แห้งบ่ มันมันบ่แห้งบ่พัดลมตัวนั้นว่าเอาตัวนั้นไปก็คือ
ลืมเปิดพัดลมลืมเปิดพัดลมเข้าดอเนาะเอาเข้าขาจะซูมนะ
เดี๋ยวได้เสียหมดนี้ตอดค่อยให้เบิ่ง
นี่ครับ
นี่นะเข้ากลางลืมเปิดเลย
นี่นี่นี่
นะ
ยาแคมปัสนี่เวลามันแก่มันจะเป็นสีดำๆมันคือช็อกโกแลต
เดี๋ยวสิให้พี่น้องนะครับเบิ่งเบิ่งพัดลมนะครับชายก้องมาแนะนำพัดลมนี่ แต่ว่าชายก้องมันใส่มาแล้วแต่ว่าเพิ่นเพิ่นลืมเพิ่นลืมเปิดครับ นี่ครับพี่น้องนี่
น้ำลมพัดไปเนาะ
นี่ แต่กี้เพิ่นใส่ตัวน้อยกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ใส่ตัวใหญ่แล้ว
แม่นครับ
แต่กะ
ลืมเปิด
แต่ลืมเปิดมันก็เลยมีเฟื่องหลายครับนี่
ลืมเปิด นี่มาเบิ่งพี่พี่พี่
มันมันบ่ได้เป่าเนาะเป่าบ่ออกเนาะ
พ่อบอกบ่ได้เปิดพัดลม
นี่ เอาบ่ได้ต่อแบบใส่อันอัตโนมัติบ่
บ่ครับบ่
ใช้กล้องเริ่มเปิดพัดลมครับ
พัดลมบ่ได้เปิดแห้งครับปิดไว้สองเขาโดนะ
อิหยัง
นี่พัดลมซ่อมพัดลม
ก็เปิดปานนี้ตัว
บ้าค่อยปิดไว้ครึ่งต่อครึ่ง
ซ้ำได้จังว่าเปิด
ไปแล้วผมยับไปสุดไปแล้ว
แล้วทางใต้มันปิดดิ
เอ้ากะกะยาแล้วฝั่งคุณกันปิดไว้อยู่เออเปิดฝั่งคุณเปิดฝั่งปิดฝั่งเดียว
เกี่ยวกับพัดลมบ่เดี๋ยวนี้
เกี่ยวเนาะเดี๋ยวเขาขายไหมเอาลายเนาะเน้นเน้นลาย
มันเกี่ยวกับมีดหลาย เราไปตากเด้
นั่นล่ะ ต้องเข้าขายหรือปิดหรือเปิด
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาซ้ำนี่
แม่บ่มีจริงเรื่องคือเขาขาย
สองสามปีที่แล้วหังรถหนึ่งใส่ไอ้ใส่ท่อนเฟืองอีกรถหนึ่งใส่เขา
งานอยู่แล้วครับ
ยังมีบ่
เออไปรถก็ตามไปที่หลังนี่แหละ อ่ะคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับพี่น้อง
อันนี้บอกครับใส่กล้อง
นี่ครับใช้กล้อง
โอ้ลอยสิเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่น
รอก็ใส่น้อย
เพิ่งเห็นตัวจริงเนี่ยนี่
การขับรถเกี่ยวเขาเพิ่นคือเทพเลยนะใช่ไหม
โอ้ เพิ่นว่า
แม่น บ่มีผู้ใด มาอันนี้เทียบเพิ่นได้
ใส่กระเทียม
บ่ท่าน
อืม โอ้
ขนาดใส่บ่ยังบ่สู้
นี่เป็นรถมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้ออูประสิทธิโชคการช่างเอาเอาให้สุคนแล้วคือบ่ใส่
ยังบ่มีงานครับยังบ่มี
ยามันเปื้อนครับ
ฮะ
งานยังบ่มีงาน
ยามันเปื้อนครับ
อย่ามันเปื้อน
แม่นครับผม
ของแพงของแพง
เอาไว้อยู่ซึ่งข้างๆหิ้งพระเลยครับ
โอ้ปัดฝุ่นบ่
แม่นครับผมเอาไว้แบบนั้นเลย
คนอื่นสิเห็นนำบ่นี่
โอ้บ่เป็นหยังครับผม
อย่าใส่ให้เห็นนะสุด
เวลาถ่ายคลิปถ่ายอย่างจังใส่ครับผม
กะนี่เด้คือบ่เห็นใส่นี่
ยามันเปื้อน
เฮ้ยป้องขึ้นรถได้ไหม
เออ
ไปไป
มื้อหลังแล้วเอาเสื้ออูประสิทธิโชคการช่างใส่เด้อ
บ่บ่ผมสิบ่ให้มันชื่อค่ายเด้อค่ะ
อันเสือนี่เผาเห็นหมดบ่เนี่ย
เออเดี๋ยวข้าแม่มันดำเลยสิเอามาให้ใหม่
แม่นครับ
นี่มันดำนี่เอาตัวไม้มาแน่นี่มันดำนี่
มันงามมันงาม
อืม ใส่จนมันขาดผุนจังซักเทื่อเดียว
เออ มันไฟเฮ็ด
เอารถคือเล้งนี่เออ โอ้
นะครับคลิปนี้ก็
โอ้ย
ลาแค่นี้เอ้าอันนี้เสือแช่หน่อยรถเกี่ยว
เดี๋ยวเป็นตาครับฮ้อนใช่แล้วนะเป็นเป็น
อันเบอร์โทรศัพท์กะ
มันเย็นก็บ่ได้เปิดพัดลมละ นี่ใครมาอีกบ่นี่ เดี๋ยวให้เพิ่นไปก็ได้ยังบ่
ได้ค่ะ
จะเอา
ให้เจ้านักแป้งตาแล้วครับ ไปเนาะ